ทันตะแดนทำอะไรคะ
หนูทำอะไรคะ
หนูทำอะไรคะ สบายไหมคะ โอ้โหน้ำไม่เข้าตาอะไรดีจังเลยลูก สบายไหมเนี่ยฮะ บอกมามาสิ ดูหน้าสิ โอ้โห มันดีใช่ไหมเนี่ย ดีไหม สบายปะวะ เฮ้ย คุยกันหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย คุยกันก่อน
ไม่ชอบผมเลย
อ๋อ
ทำไมอะน้ำไม่เข้าตานะนอนสบายด้วย ไม่ต้องน้ำน้ำไม่ต้องลาดหัวแล้วเข้าตาด้วยสบายออกหึแล้วเมื่อกี้นั่งอยู่คนเดียวนี่ดูอะไรเล่าให้หม่ามาฟังสิ หนูดูอะไรคะ ใน TikTok อะฮะ หนูดูอะไรอยู่
ทำไมผมเขาแข็ง
เส้นหนามั้งคะ
เนาะเหือเหือ
น่าจะได้แบบเอาเหงื่อด้วย เมื่อกี้วิ่งเล่นมา แล้วก็ผมเส้นหนาด้วย
สบายไหมลูก
สบายปะล่ะ พี่นวดให้โอ้ยนวดนวดนวดถูถูถู
เอาไหมคะ อยู่บ้านมีไหมคะ อยู่บ้านหนูมีแบบนี้ไหมคะ
โอ้แค่น้ำราดหัวก็ลองแล้วค่ะ
เหรอ หนูต้องมาสระที่ร้านนะคะ
สาที่ร้านเอาไหมสบายไหมเนี่ยแมบแมบแมบให้พี่ริวมาสาด้วยได้ไหมอะแบ่งพี่ริวได้ไหม แบ่งเตียงให้พี่ริวสาด้วยได้ไหม
ที่นอนจริง
อืมอืม
เอาจีนอนตรงนู้นโอเค
อืมเอาเตียงนู้นนะ
ให้จีนอนเตียงนู้น
อ่ะนอนตรงๆก่อนลูก
อ่ะนอนหันหน้ามาหามาม่าก่อนเร็ว
โอเค
เออ หัวจะได้ไม่มีฟอง วันนี้กลับไปป๊าป๊าบอกป๊าป๊าว่าอะไรสระผมไหมบอกป๊าป๊าสิ
หัว
วันนี้กลับไปจะบอกป๊าป๊าว่าจะสระผมไหม ไม่สระค่ะหนูสระแล้วใช่ไหมคะ
อีกลูก
นั่งนิ่งเลยหืม